ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร
สวัสดีด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Blake Hunter TH นะฮะ
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันท
บายวิดีโอต่างๆที่ผมได้ทำนะฮะ
รมา นแค่ไหน
ว่าทำไมบางวิดีโอ
ไม่เคย ไม่เคย
ถึงตัดต่อได้โอเค ก็ผมจะยกตัวอย่าง
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
เช่น ประวัติ Ruby Rose จากเรื่อง Albi
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย